ท่า Mini Face Lift นะคะ ถ้าถามว่าท่าของ Baby Face Yoga ท่าไหนที่ครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่างมากที่สุดเหมือน all in one ก็ต้องท่านี้เลยค่ะ เพราะว่าเราจะได้ทั้งจัดการร่องแก้มนะคะ ถุงใต้ตาแล้วก็ได้กรอบหน้าที่ได้รูปเป็น V shape ค่อนข้างมีรายละเอียดนิดนึงนะคะ ในท่านี้ค่อยๆทำตามไปทีละสเต็ปนะคะ ตำแหน่งแรกเลยคือจุดสำคัญสำหรับท่านี้คือการวางนิ้วมือให้ถูกองศาและกดน้ำหนักให้ถูกต้องนะคะ เราจะใช้นิ้วกลางนะคะ วางไว้ที่หางตานะคะ แล้วดึงเฉียงขึ้น สี่สิบห้า องศาแบบนี้นะคะ ซึ่งเวลาเราทำเราต้องเช็คกับกระจกดีๆนะคะ ว่าเราดึงขึ้นเนี่ยปุ๊บเนี่ยร่องแก้มเราหายไปหรือว่าตื้นขึ้นไหมนะคะ ในขณะเดียวกันที่เราดึงเนี่ยหน้าผากเราต้องไม่ย่นนะคะ ห้ามเลิกหน้าผากต้องผ่อนคลายนะคะตำแหน่งที่สองคือนิ้วนางนะคะ ต้องวางไว้ที่บริเวณเปลือกตาที่อาจจะตกหรือย้อยนะคะ หรือแถวหางคิ้วก็ได้ ตำแหน่งพวกนี้เราอาจจะต้องปรับอีกทีเมื่อเวลาเราส่องกระจกนะคะ เมื่อกดไปแล้วดึงขึ้นเนี่ย หน้าด้านข้างจะถูกดึง แล้วก็จะรู้สึกตึงนะคะ ร่องแก้มจะต้องตื้นขึ้นอย่างที่บอกนะคะ เมื่อได้แล้วนะคะ ลองดูนะคะ ศอกเปิดออกด้านข้าง หัวไหล่ผ่อนออกนะคะ สะบักนะคะ กดลงนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ ปล่อยศอกลงนะคะ จะรู้สึกตึงที่เส้นคอด้านข้างเห็นไหมคะ ค้างเอาไว้นะคะ ถ้ารู้สึกอยากจะผ่อนคลายหลับตาไว้สักครู่ได้ หรือจะลืมตาก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ ค้างเอาไว้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วค่อยๆกลับมาช้าๆ แล้วคลายมือออก ถ้ารู้สึกตึงนะคะ ก็หลับตา หรือทำท่า Big O ก็ได้ เพื่อคลายนะคะ ก็จะเป็นด้านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราลองมาทำอีกฝั่งหนึ่งดูนะคะ พอเวลาเราทำอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย เราจะเห็นได้เลยว่าสองฝั่งเนี่ยกล้ามเนื้อหรือความตึงเกร็งไม่เท่ากันนะคะ นิ้วกลางค่ะ หาตำแหน่งนะคะ ไปที่หางตา ดึงเฉียงขึ้น เหมือนเราเป็นตางิ้วๆนิดนึงนะคะ ไม่เลิกหน้าผากนะคะ ไหล่ไม่เกร็งนะคะ ศอกเปิดออกด้านข้างนะคะ นิ้วนางนะคะ ดึงไปที่หางตานะคะ สังเกตนะคะ ร่องแก้มมันจะหายไปนะคะ จะดีขึ้นกรอบหน้านะคะ จะมีความชัดเจนขึ้น เมื่อได้แล้วนะคะ หายใจเข้า แล้วหายใจออกค่ะ เหมือนจะหนุนนอนศีรษะลงไปที่หัวไหล่ซ้าย ศอกเปิดออกค่ะ จะรู้สึก stretch นะคะ ที่คอด้านข้างด้วยนะคะ ค้างเอาไว้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วค่อยๆผ่อนคลายช้าๆ หลับตาลงสักครู่ หายใจลึกๆ แล้วผ่อนลมหายใจออกช้าๆ หรือเราสามารถคลายได้ด้วยท่า Big O ก็จะรู้สึกคลายขึ้น แบบที่สองนะคะ เพิ่มความยากแล้วก็การ stretch ที่ลึกขึ้นนะคะ เราจะ combine ท่าจาก Baby Lion ก็คือการแลบลิ้น ทุกครั้งที่เราแลบลิ้นในท่า Mini Face Lift เนี่ย จะเหมือนกับคูณสามของการ stretch เลยค่ะ จะได้การ stretch ที่ extra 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 มากๆนะคะ ลองดูนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เริ่มจากด้านซ้ายก่อน เราใช้นิ้วกลางนะคะ ดึงไปที่หางตา นิ้วนางไปที่นะคะ หนังตานะคะ หรือหางคิ้วนะคะ เมื่อได้แล้วหายใจเข้าเหมือนเดิมค่ะ ศอกเปิดออก หายใจออก นอนลงไป ทีนี้เราจะแลบลิ้นนะคะ ไปทางด้านขวา เวลาเราแลบลิ้นนะคะ ให้มีความรู้สึกว่าลิ้นที่เราแลบอยู่นะคะ เป็นเส้นตรงเหมือนมีความเหยียดระหว่างโคนถึงปลาย แล้วเราจะพอยลิ้นไปทางรักแร้ขวา จะค้างไว้นะคะ สิบลมหายใจ แล้วค่อยๆคลายขึ้นมา จะรู้สึกผ่อนคลายมากๆนะคะ แล้วสามารถแก้อาการนอนไม่หลับด้วยได้เลยนะคะ ลองมาทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ นิ้วกลางดึงขึ้น นิ้วนางวางลง ศอกเปิดด้านข้างนะคะ หายใจเข้า หายใจออกนอนลง ผ่อนไหล่สบายๆนะคะ เมื่อได้ตำแหน่งแล้วได้รู้สึกถึงการ stretch แล้วนะคะ แลบลิ้นพอยยาวๆไปทางซ้ายค่ะ แล้วค่อยๆคคลาย อันนี้คือแบบที่สองค่ะ แบบที่สามนะคะ สุดๆเลยค่ะ เราจะ combine action ของมือเข้ามาด้วยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ลองทำด้านซ้ายนะคะ ดึงขึ้นแบบนี้ นิ้วนางวางดึงนะคะ หายใจเข้าหายใจออก stretch คอด้านข้าง ไหล่ผ่อนนะคะ ทีนี้เราจะเหยียดแขนไปด้านข้าง แบบนี้นะคะ แล้ว flex ข้อมือขึ้นมา ดึงกลับไปด้านหลังนะคะ ค้างเอาไว้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วกลับมาช้าๆ หลับตาลงสักครู่ค่ะ หายใจเข้า พร้อมกับการหายใจออก สามารถหายใจมากกว่านี้ก็ได้นะคะ ถ้าเรารู้สึกต้องการพักมากกว่านี้นะคะ ลองมาทำอีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะคะ เราใช้นิ้วกลางเหมือนเดิมค่ะ วางไว้ที่หางตาดึงเฉียงขึ้น สี่สิบห้า องศา นิ้วนางวางไว้ที่เปลือกตานะคะ ศอกเปิดออกด้านข้างไหล่ผ่อนนะคะ หายใจเข้าและหายใจออกค่ะ เอน stretch ไปด้านข้างจนรู้สึกยืดตึงที่คอด้านข้างนะคะ จากนั้น flex ข้อมือขึ้นมาเฉียงออกไป สี่สิบห้า องศาค่ะ แล้วค่อยๆแลบลิ้นออกมานะคะ โดยให้ลิ้น point straight down นะคะ เหยียดตรงไปที่รักแร้ซ้ายค่ะ แล้วค่อยๆคลายขึ้นมาหายใจเข้าและหายใจออกปล่อยมือหลับตาช้าๆค่ะ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ผ่อนลมหายใจออกช้าๆ รู้สึกผ่อนคลายดีแล้วค่อยๆลืมตาขึ้นมาท่านี้ค่ะ Mini Face Lift